อ่าแล้วตามที่มากันที่คือตลาดสดศาลายานะครับ อ่าเสียงจะเป็นก็คือว่าชัดไม่ชัด มาดูกันดีกว่าว่าตลาดสดมีอะไรกันบ้าง อ่ะมา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันเนาะ อ่าเดี๋ยวในตลาดช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณสิบหกนาฬิกา นะครับ ของก็ยังมีขายอยู่นะครับอ่าเกี่ยวกับผู้คนนี้เด่น อ่าจะเห็นมีตั้งแต่ผักต่างๆ ผักในเครือนะ อ่ะมีอาหารแห้ง นะครับมีตรงมะขามมี น้องขนมผลไม้ต่างๆนะครับ แก้วมังกรส้ม กล้วยมีไปเผ็ดเยอะเป็นพิเศษ อะองุ่นมะม่วง อ่ะโซนนี้โซนด้านหน้าคือโซนผลไม้นะครับเยอะมากเลย อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม แอปเปิ้ลแก้วมังกรส้ม นะครับ อ่ะอาหารแห้งขนมก็มีธัญพืชต่างๆนะครับ อ่าลงใต้ อ่าข้างล่างก็จะเป็นโซนอาหารละ แต่รวมแล้วก็ อ่าเดี๋ยวดูในแต่โซนมีอะไรบ้าง นี่ชีวิต ขนมหวานผลไม้ อ่าโซนนี้จะเป็นผลไม้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีละโซนเนาะขออภัยครับ อ่ามีค่อนข้างเยอะเลย วันนี้จะสั่นๆหน่อยไม่ได้ไม้กันสั่นมานะครับ ค่อนข้างเป็นเหตุฉุกละหุก อ่ะโอเค มีดูอีกไหม อ่ะเราจะเลือกซื้อของ อ่ะผักสดก็มีนะครับผักสลัด
ค่ะ
ผลไม้โอ้ย เยอะไปหมดเลย ผักสวยๆเพียบเลยครับ อ่ะนี่จะเป็นโซนด้านใน อ่ะแห้งก็คือกุ้งแห้ง นะครับหรือไก่โป๊ ปลาแห้งนะครับ มีอีกไหม ลองดูเป็นพวกผักครับ อ่านี่เป็นโซนผัก ผักคุณก็มี อ่ะค่อนข้างเยอะเลย อ่าขิงมีนะครับ มีความคือ มีอีกอีกนะ อ่ะกล้วยอีกแล้วนะครับเยอะเลย ขา สับปะรดก็มีนะครับดูแล เชียงราย อ่าสาลี่ถือทองนะ จะเป็นปลาเช้าก็มีนะ อย่างอีกแล้ว อ่ะมีมีหลายสีเลย นะครับ อ่าดูว่าเป็นโซนที่ท้ายทางของข้ามซอยนะครับเป็นโซนที่เป็นใจเพิ่มเติม อ่ะตรงนี้เป็นตัวต้นพุทธต้นนะครับ อ่าตัวนี้เริ่มเป็นอาหารที่หนึ่งซอยเนาะ อ่ะโอเค มีต่างๆนะครับขนมหนังนี่ อันนี้เป็นปลานะครับพวกปลาหมึกแห้ง ของต่างๆมีอะไรอีกไหม อ่าปลาทูโอ้ปลาทูตัวใหญ่มากปลาทูกระดองนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกพืชเป็นหัว หัวเผือกหัวมันนะครับมันแก้วมะพร้าว มะพร้าวเป็นผงนะครับ ผักมีเพียบเลยฟักทองก็มี อันนี้ก็ต้องทำกะทิกันนะครับ มีค่อนข้างเยอะเลย ปลาหมึกมีครับปลาทู อ่าครับหมึกชนิดต่างๆอ่าหมูเครื่องเสริม เนื้อสัตว์ไม่มีครับ อันนี้เนื้อหมู นะครับ อ่าส่วนต่างๆที่จะ ขอไปครับ เนื้อไก่ก็มี มีอะไรอีกไหม อ่ามีแดดเดียวครับที่แดดเดียวก็มีเนาะ อ่าจะเป็นพวกขนมจีนและกับข้าว อ่ามีขาหมูด้วย ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่าเกี๊ยวก็มีครับ อ่าค่อนข้างเยอะเลยโอเคมีอะไรไหม อ่าไก่ทั้งตัวเป็ดทั้งตัวมีนะครับ อ่าเป็นโซนนี้ จะเป็นโซน อ่าข้าวสารมีที่ใส่สายไหมข้าวโพด อ่าเดี๋ยวขอแนะนำโซนนี้น่าสนใจ เดินผ่านเมื่อกี้นะครับ เป็นโซนขอลบหน่อย เลาะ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  อ่านี่เป็นโซนกับข้าว ขอมาทางนี้แล้วกัน นะครับ เป็นโซนกับข้าว ค่อนข้างเยอะเลย เป็นแซ่บ ฝั่งนี้ก็ที่น่าสนใจ แต่ตัวท้ายก็มีไก่นะ เฮ้ เนื้อสัตว์ อ่าโอเคเนื้อวัวนะครับ อันนี้หมู อ่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่เรียก ไข่ก็มีไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ มีอะไรไหม อ่าคือเป็นเนื้อสัตว์เช่นเดียวกัน ขอข้ามนะครับอันนี้ก็ตัดแบ่งเรียบร้อย ก็จะเป็นโซน อาหารทะเลนะครับพวกกุ้ง อ่ากุ้งเป็นปลานะครับ ปลาชนิดปลาปลาหมึก ต้องรู้ว่าหมึกนะ อ่ากุ้งนะครับหลายโลหลายราคา มีให้ดูอีกไหม อ่าอันนี้เป็นพวกปลา ที่เอาไว้ใช้ปล่อยนะครับตามวัด อ่าปลาไหล นะครับปลาหมอปลาบึก ค่อนข้างเยอะหลายชนิดเลย อันนี้ก็ซื้อไปปล่อยกันนะครับ ไข่ผมก็มีปลาไหลนา ปลาไหลไข่นะครับค่อนข้างเยอะเลย อ่าดีก็จะสุดซอยแล้ว โอเคนะ
เก็บเป็นไลฟ์เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคเราจะเก็บภาพกูเดินไปวะ
อ๋อเพราะมันจำกัดเวลาครับ โอเคครับ โอเคนี่ก็จะมีพวกผักต่างๆนะครับ อ่ะตัวนี้น่าสนใจ มีหอยเชลล์ด้วยนะครับทั้งแบบยังไม่แกะเจ็บและไก่ดำก็มีครับ ครับเป็นคนก็ดี ค่อนข้างเยอะเลย อ่ะสุดซอยแล้ว ย้อนกลับมานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออ่ะมีเห็ดด้วย นะครับ อาหารแปรรูปอ่ะนี่ครับเห็ดเพียบเลย เห็ดหมูเห็ดนางฟ้า มีพวกปลานะครับ อ่ะอันนี้ท้องตลาดคนค่อนข้างเยอะนิดนึง มะม่วงอ่ะโอเคเพียบเลย นะครับมีอะไรอีกไหม อ่ะค่อนข้างสุดแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นรถไฟกัน เออกำลังจะออกชานชาลาพอดี นะครับอ่ะอันนี้สถานีศาลายา โอ้โหด้วยคร่าวๆโอเค อ่ะคร่าวๆวันนี้ประมาณนี้ส่วนสีแดงเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะขอบคุณครับ